ถ้าครูให้คุณนะคะทดลองเรียนคลาสของครูค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาไหมคะ สวัสดีทุกคนครูวันเองนะคะ วันนี้ก็หมดคริสต์มาสไปแล้วไปเลยต้นคริสต์มาสหมดคริสต์มาสและหมดโปรคริสต์มาสแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นโปรปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ยังยังไม่ต้องยังยังเพิ่งจะวันที่ ยี่สิบหก แต่ว่าหมดโปรคริสต์มาสไปแล้วเพราะโปรคริสต์มาสหมดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ใครที่ปะพลาดโปรนั้น วันนี้มีโปรใหม่ค่ะ เป็นโปรที่จะทำให้คุณได้ทดลอง ทดลองเรียนวิชาของครูค่ะเฮ้ยนี่โคตรคุ้มนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณจะได้อะไรบ้างก่อน คุณจะได้ทดลองเรียนวิชาใดก็ได้ค่ะในคลาสที่ร่วมรายการของครูนะคะ ยกเว้นคลาสนักเขียนอาชีพ ยกเว้น เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ทีนี้ ใน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย เดี๋ยวครูจะบอกมันมีโปรที่คุณจะได้เรียน เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วย อันนี้เดี๋ยวครูบอกทีละโปรนะ อย่าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณได้อะไรบ้าง หนึ่ง คุณได้เรียนคลาส ทดลองเรียนคลาสที่ร่วมรายการนะคะ อันนี้คุณต้องมาเช็คที่เพจว่ามีคลาสใดบ้างที่ร่วมรายการ แล้วก็ให้ทดลองเรียนกี่ครั้งนะ แล้วก็คุณยังจะได้อะไรรู้ป่ะ ได้ของแถม ครูจะแถมหนังสือ ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลย ครูจะแถมหนังสือสอนเขียนเล่มใดก็ได้หนึ่งเล่มค่ะ จะเป็นเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ หรือ Show Don't Tell ระดับเซียน หรือคัมภีร์เขียนนิยายไทม์ไลน์ขั้นเทพสำหรับคนที่ต้องการเขียนวนลูป ต้องการเขียนต่างมิติอะไรแบบนี้ย้อนอดีตย้อนชาติเนี่ย ครูว่านี่โคตรคัมภีร์เลย คือคนที่จะเขียนวนลูปไม่มีเล่มนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะทำไทม์ไลน์ให้น่าสนใจ สามเล่มนี้คุณเลือกไปเลยเล่มใดเล่มหนึ่งเป็นของแถมนะคะ แล้วสมมุตินะ สมมติว่าครูครับผมเอ่อเลือกที่จะทดลองเรียน วิชา เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มือรางวัลปั้นได้ อ่า เป็น เป็นพื้น เป็นอะไรนะ นักเขียนเป็น เอ่อ คนไม่มีพื้นฐานอะ เป็นคนไม่มีพื้นฐาน อยากจะเป็นมือรางวัล คุณจับเนี่ย เอ่อ ตั้งไข่เล่มหนึ่ง แล้วก็ เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เล่มหนึ่ง โหแบบว่า คุณสามารถที่จะเอาไปฝึกปือจนถึงระดับเป็นมือรางวัลได้นะคะ ทีนี้คุณจะเห็นนะว่า ถ้าคุณจับคู่นี้เซตนี้ปั๊บสมมุตินะ ครูครับ อยากรู้มันมันสอนอะไร เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขอทดลองเรียน คุณไปทดลองเรียนก่อนใช่ไหม แล้วถ้าคุณจะลงเรียน เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จริงๆ คุณจะลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฮ้ย โคตรคุ้มอ่ะ นึกออกปะ เหมือนกับคุณจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปก่อน แล้วได้แถมหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วพอจะเรียนจริง พอจะเรียนจริง เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ สามพัน เอ่อ ครูจำราคาไม่ได้ สามพัน กว่าบาท เอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปลบออกจากราคาเต็มเลย ถ้าเป็นเซ็ต สองพันห้าร้อย บาท เออ โปร สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะคะ เรียนไปเลย สอง วิชา ทดลองเรียน สอง วิชานะคะ แล้วก็ได้แถมหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ เอ่อ ถ้าคุณจะเรียนวิชาไหนที่คุณทดลองเรียนไปแล้วอ่ะ คุณจะได้ลดวิชาละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือลด ก็คือลด ถ้าคุณเอา สอง วิชาก็ลด สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีโปรโคตรคุ้มก็คือ สามพัน ถ้าเป็นโปร สามพัน เนี่ยคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอา เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับเอ่อคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอ่อเอาเป็น เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทดลองเรียนนะ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลาสนักเขียนนิยายอาชีพนะคะเอ่อกับหนังสือ หรือคุณจะเลือกเป็นคลาสอื่นๆที่ร่วมรายการ คุณเข้ามาดูหน้าเพจเธอครูเขียนไว้ให้ละเอียดเลย คือคุณเลือกโปรเนี่ย โปรแมสโปร สามพัน ก็มีเซตหนึ่ง สอง สามเองแยกย่อยให้เหมาะกับคุณนะคุณมาดูเลยว่าอันไหนคุ้มที่สุดสำหรับคุณ คุณจะเอาเอาเอ่อซื้อคลาสคู่หนังสือ หรือว่าจะซื้อคลาสคู่คลาสอื่นๆเอ่อสามคลาสสี่คลาสคุณมาดูได้เลยนะคะ เป็นการทดลองเรียน อย่างบางคนอ่ะอ่ะครูเอ่อบางคนคิดเอาคุ้มที่สุดครูเอาโปร สี่พัน โปร สี่พัน ทดลองเรียนไปเลยสี่คลาส ก็จะไปรู้หรอว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับคลาสไหนทดลองเรียนมันไปเลยสี่คลาสนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะเรียนจริงๆ ครูก็ลดให้อีกคลาสละ หนึ่งพัน บาทนะ โคตรคุ้มนะ หรือว่าใครจะเอาเป็นแถมหนังสืออ่ะคุณก็มาดูแล้วกัน คุณอาจจะเลือกเป็นเอ่อคลาสสามคลาส แถมหนังสือสองเล่ม สี่พัน อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูในเพจค่ะอ่ะครูให้ขนาดเนี้ยมันมันคิดไม่ออกเลยว่าจะมีใครไม่เอาอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะเอาจริงนะกับการเขียนสักครั้งหนึ่ง คุณมีความฝัน คุณรู้ว่าคุณเป็นใครและคุณจะไปที่ไหน เช่น คุณรู้ว่าคุณเอ่อเป็นคนพล็อตพังคนหนึ่ง ถ้าพล็อตคุณดีนิยายคุณดี มีคนอ่านเยอะแน่นอน คนติดตามแน่นอน คุณทำกำไรเอ่อคุณสร้างเงินจากสร้างงานสร้างหน้าตาชีวิตนักเขียนในแบบที่คุณต้องการได้เงี้ย แต่คุณรู้ว่าคุณพล็อตพังเงี้ย คุณก็มาเอาเป็นไทม์ไลน์ขั้นเทพ แล้วก็อะไรล่ะ เอ็น โอ วี เอ็น โอ วี ตอนนี้ที่ให้ทดลองเรียนมีแค่ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเอ่อนักเขียนนิยายอาชีพ ศูนย์ศูนย์สี่ ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะจุดบทสนทนา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมองว่าคุณปัญหาพล็อตพังอ่ะ คุณมาเอาไทม์ไลน์ขั้นเทพอ่าคุณคุณระดับไหนก่อน ถ้าคุณระดับเอ่อพื้นฐานคุณมาเอาตั้งไข่กับ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปทดลองเรียน เพราะว่าคุณจะได้ทดลองเรียนเอ่อเขียนพล็อตหนึ่งครั้ง แล้วก็บรรยายหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่มือใหม่แล้วอะคุณก็มาเอาไทม์ไลน์ขั้นเทพกับ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ หรือถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณมีปัญหาเรื่องนิยายของคุณไม่ลุ่มลึก คุณขาดสิ่งที่อยู่ในใจตัวละคร การที่เรื่องมันจะสนุกมันจะลุ่มลึก มันจะจี๊ดในใจฝังในใจคนอ่าน คุณต้องขุดลึกลงไปในใจตัวละคร คุณต้องมองที่อุปสรรคที่อยู่ภายใน และคุณต้องรู้วิธี create เอ่อคุณพื้นที่มันจะมีพื้นที่ทับซ้อนระหว่าง want กับ need ความต้องการถ่องแท้กับความต้องการลวงๆ พื้นที่ทับซ้อนนั่นแหละที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าธีม แล้วคนไม่ซึ้งตรงนั้นอะ ซึ้งตอนตีความแล้วรู้เรื่องอะนะคะคุณต้องการ เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลาสเรื่องสั้นมือรางวัลปั้นได้ แม้ว่ามันจะชื่อเรื่องสั้นนะ แต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วมันเป็นการขุดลึกในใจตัวละครใครก็ตามที่อยากให้นิยายสนุกในแบบที่ลุ่มลึกในแบบที่คนอ่านอ่านแล้วต้องกลับเก็บกลับไปนอนฝัน หรือใครก็ตามที่มุ่งหมายรางวัลอยากได้รางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนิยายหรือว่าเรื่องสั้นก็ตามนะคะ เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มือรางวัลปั้นได้คลาสเนี้ยคุณต้องมาทดลองเรียนสักครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะนะครูขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ทุกคนเอาไว้มาเจอกันนะไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จแน่นอน เฮ้งเฮ้งรวยรวยมีชีวิตในแบบที่ฝันกันนะคะ